สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้านะครับ อยู่กับผมเหมือนเดิมครับ ช่างมอสเกษตรเลี้ยงตนนะครับ มาอัปเดตอาการวัวครับผม โอ้ย หนักเลยครับพี่น้อง เป็นเลย แต่ก็ ถือว่า ยังไงอธิบายยังไงดี ก็ มันมีบางส่วนเนาะที่มันขึ้นมาแล้วมันยุบลงไปมันเป็นตกสะเก็ดเนาะ มันเป็นสีดำแล้วก็ตกสะเก็ดมันขึ้นมาแล้วก็ยุบลงไปนะครับตัวที่ตกสะเก็ด แล้วก็มีลูกเขาครับ ไม่สบาย น่าจะเป็นแหละครับพี่น้อง กำลัง สวยด้วยครับตัวผู้ตัวใหญ่ครับ6 เดือนนี้ครับเพิ่งแต่อายุ6 เดือนแต่ฝั่งนู้นครับตัวเมียอายุปีกว่าแล้วไม่รู้ยังไงอีกครับเนี่ยเหลืออีก3 ตัวเนี่ยไม่ ที่ยังไม่เป็นเนี่ยไม่รู้จะเป็นยังไงอีกโอ้ หนักใจเลยครับ <laughs> ก็ วันนี้จะเอาออกครับเอาตัวนี้แหละออก ให้มันยืนอยู่ข้างนอกนะครับคอกเฉะเหลือเกินครับบางทีอาจจะออกทั้งหมดหรือเปล่า สำคัญก็คือวัวมันไม่ให้คนใกล้นี่แหละครับ ถ้าวัวมันให้คนใกล้เหมือนวัวคนอื่นนะครับผมก็จะเอาออกนะครับ เอาออกทุกตัวเลย มัดด้านนอก ให้มันสู้กับแดดเนาะ ให้ได้รับวิตามินจากแดดมั่ง นี่ครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ พี่น้องทุกคนที่ประสบปัญหาเดียวกันนะครับนี่ขนาดผมมาใกล้แค่นี้ยังนี่ดูแมลงวันตามครับโอ้ แต่โอ้ยุบนะครับนี่ แผลยุบครับ นี่เริ่มตกสะเก็ด นะครับเดี๋ยว ผมจะเอายามาทาให้เขาให้แม่แล้วครับเป็นคนทาเดี๋ยวผมจะ <laughs> อันนี้ เราจะเอาอิงออกวันนี้ เอามาผูกข้างนอกให้กินข้างนอกนะครับ ให้คอกมันไม่เฉะเนาะ ก็ถือว่าอาการก็ยังทรงๆอยู่ครับแต่เขาก็กินหญ้าได้ครับ แต่เมื่อวานรู้สึกว่าเขาจะกินไม่หมดนะครับตัวนี้เนี่ยหญ้าตอนบ่ายแล้วตอนเย็นแล้ว ประมาณ 4-5 โมงนะครับ นี่ตรงหลังเขาตรงนี้ เมื่อวานขึ้นนูนเห็นชัดเลยครับ ชัดมากนูนขึ้นมา เช้ามาวันนี้ ก็อาการก็ดีขึ้นนะครับมันยุบนี่ มันเริ่มจะตกสะเก็ดนะครับตัวเมียตัวใหญ่ นี่ตรงคอเมื่อวานก็เริ่มดำวันนี้ก็นี่สำคัญก็คือแมลงวันนะครับมันตอมเนาะ กลางคืนก็ยุงโอ้กลางวันก็แมลงวัน แย่เลยครับพี่น้องโอ้ ก็ได้แต่รักษาไปตามอาการเขาเลยครับ ยังไงก็ฝาก ผมก็เป็นกำลังใจให้หลายคนที่ประสบปัญหาเดียวกันเนาะเราก็ ผมจะพูดไงเราก็รักษาไป ตามอาการเราก็ ศึกษาข้อมูลหลายๆข้อมูลนะครับ จากช่อง YouTube ช่องอื่น คนที่เขาเป็นมาก่อนเราก็ศึกษาเขานะครับ ว่าเขารักษาวิธีไหนแบบไรอะไรไงเนาะป้องกัน สำคัญอันดับแรกก็คือแมลงครับเราต้องป้องกันให้ได้ ไม่ได้มากก็ ให้มันได้สัก 30% เนาะ <laughs> แต่ผมนี่ไม่ได้เลยครับไม่ได้ถึงเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกให้ ยาที่ใช้รักษานะครับ เดี๋ยวผมไป หยิบยาที่ซื้อมา แต่ ยาเป็นยา ที่ใช้กับสัตว์นะครับ สำหรับตัวเมียตัวเมียนะตัวนี้นะครับแต่ลูกเขาก็ เมื่อเช้าพี่ที่เป็นสัตวแพทย์เนาะมาฉีดให้ แล้วนะครับลูกเขา ฝั่งโน้นส่วน3ตัวยังไม่ได้ฉีดผมอยากจะฉีดเองครับ เพราะว่าแม่ซื้อยาอะไรนะยา จำ เขาเรียกยา บำรุงแล้วก็ถ่ายพยาธิเนาะใช่ไหม หรือว่าคนละตัวยานะครับก็ แต่เราไม่ได้ฉีดอะไรพวกยา แค่ไข้ให้เราไม่ฉีดเราต้องฉีดพวกบำรุงก็ถ่ายพยาธิให้เขาเนาะเพราะพยาธิมันมากับอาหารที่เราให้มันกินพวกหญ้าพวกอะไรนี่แหละเนาะ เดี๋ยวผมไปหยิบยาให้ดูดีกว่า เผื่อจะ ว่าเราใช้ยาตัวไหนบ้างนะครับ นี่ตัวนี้ อันนี้เป็น ที่ซื้อมาจาก อันนี้ละลายน้ำให้เขากิน นะครับ แอมม็อกซิน B บวกเอ้ย B เอ้ยบวก B12 ก็คือ ยา ใช้ป้องกันโรคต่างๆนะครับแล้วก็เป็นอาหาร เป็นวิตามินให้เขาด้วยนะครับตัวนี้ อันนี้อัตราส่วนการใช้ก็คือ1ช้อนชานะครับ ต่อน้ำ20 ลิตร หรือ1ซองนี้ใช้น้ำ ประมาณ400ลิตรเนาะ100กรัม แต่ถ้าให้ดีนะครับถ้าไม่ผสมก็ ใส่กับอะไรให้เขากินก็ได้ถ้าเขาดื่มไม่ค่อยอยากดื่มน้ำถ้าเราผสมแล้วเขาไม่ค่อยอยากดื่มน้ำเราก็ใช้วิธีการให้กินกับรวมกันกับ อาหารเลยนะครับ เช่น กล้วยเนาะผ่าแล้วก็ใส่ลงไปอย่างนี้เนาะ นี่ยา2ตัวนี้เลยครับที่ว่าจะฉีด คาโตซานแล้วก็ อันนี้น่าจะเป็นยาถ่ายพยาธิหรือเปล่า ไดโคฟินิกพลัส ยานี้ไม่เป็นอันตรายกับสัตว์ที่อุ้มท้องนะครับ อ๋อยาแก้ปวดครับตัวนี้ ยาแก้อักเสบนะครับ ยาแก้อักเสบแก้ปวดเนาะอันนี้น่าจะเป็นยาบำรุงหรือเปล่า เนาะ ไม่มีเบอร์นะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยววันนี้จะไปซื้อเข็ม ฉีดเองแล้วครับ แล้วก็มีผมไม่อยากโฆษณาเลยครับ เราก็ให้กินยาสมุนไพรด้วยนะครับ เป็นยาสมุนไพรแล้วก็ ยาแก้แพ้ของมนุษย์ ของคนเรานี่แหละครับด้วย นะครับ ยาที่ใช้ก็เป็นนั่นแหละหลายๆคนก็น่าจะรู้ว่าใช้ยาอะไรเนาะ ยาสมุนไพรผมไม่อยากเอ่ยถึง เพราะว่าเราไม่ได้เป็นคนผลิตเอง เดี๋ยวบางที มันก็จะอาจจะมีผลกับทางการแพทย์เนาะว่างั้น เราก็ไม่อยากจะอันนี้เท่าไหร่ แต่ก็ ถามว่าผมอยากแนะนำไหม ผมก็ไม่อยากแนะนำหรืออยากจะอันนี้หรอกแต่ว่าเราก็ลองผิดลองถูกนะครับ เพราะว่ามันเป็นสัตว์เลี้ยงของเรานะครับ ถ้ามันใช้ได้แล้วมันถูกมันก็ดีนะครับถ้าบางคนใช้แล้วมันไม่ถูกมันก็ ยังไงอ่ะมันก็ เสียดายเงินที่เรารักษาไปเนาะ ก็เป็นว่าในเรื่องตัวส่วนสมุนไพรนะครับ ก็ลองใช้ หลายๆลองทดลองดูหลายๆอย่างเนาะ บางคนเขาก็ให้กินมาอะไรนะบอระเพ็ดนะครับ อย่างนี้บางคนก็ฟ้าทลายโจรอย่างนี้นะครับ คือผมมองในความคิดผมมองนะครับเขาก็เป็นเหมือนคนนี่ครับโรคนี้นะครับ คล้ายๆคนเนาะที่คนเคยเป็น อะไรนะโรค อิสุกอิสัยใช่ไหม นั่นแหละมันเกิดมาจากข้างในด้วยร้อนในนะครับวัว ร้อนจากข้างใน ก็ลองดูครับลองใช้สมุนไพรหลายๆอย่างดู แต่ผมว่าไม่มีอะไรสู้สมุนไพรได้หรอกเนาะ พี่น้อง ตัวนี้ก็น่าจะเป็นละมั้ง น้ำตา แมงวันตอมน้ำตาไหล เดี๋ยววันนี้อาจจะเอา ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ รับชมติดตามแล้วก็ให้กำลังใจนะครับ ทั้ง ผู้ติดตามทางช่อง YouTube เพจ Facebook แล้วก็ Facebook ส่วนตัวนะครับที่ให้กำลังใจเรา เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตอาการให้ดูนะครับ อีกครั้งหนึ่ง แล้วถ้ามันหายขาดเดี๋ยวผมจะสรุป ให้ฟัง เลยนะครับว่าเรารักษายังไงอะไรยังไงเนาะ สำหรับวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ